สวัสดีค่ะ
จ้าวันนี้น้องแหวนพลอยมารับบริการอะไรครับ
วันนี้นะคะก็มาถอดแม็กนะคะจากการที่เสริมขมับไป
ถอดแม็ก โอเค
บอกเลยว่าไม่เจ็บเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกนะคะที่มาทำนะคะ ตั้งแต่ทำตั้งแต่ลงมีดจนถึงตอนนี้ค่ะ ไม่มีอาการเจ็บไม่ปวดอะไรเลยค่ะ
การันตีว่าคุณหมอมือเบาเนาะ
มือเบาค่ะ แล้วก็ยาดีมากๆค่ะ แล้วก็เป็นการทำศัลยกรรมที่บอกเลยว่ามีความแบบบวมช้ำน้อยมาก
อืม ก็เป็นครั้งหนึ่งที่ตัดสินใจมาทำที่ Banana Clinic ด้วยอะเนาะ
เป็นครั้งแรกแล้วก็ประทับใจมากๆ
ครั้งแรกเนาะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตรวบผมให้
ค่ะ
เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ
ค่ะรู้สึกว่าหน้าผากมันแบบโค้งรับกับหน้าแล้ว แล้วก็ตรงเนี้ยมันเต็มขึ้นมันทำให้แบบว่าเวลาเรามัดผมแล้วว่ามันมีความมั่นใจมากขึ้น
มั่นใจแล้วมาดูด้านข้างนะครับก็คือคุณหมอก็จะเปิดแผลแนวนี้นะครับแต่พอเรารวบผมลักษณะนี้เนี่ยก็จะไม่เห็นแผลเลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมก็ขึ้นได้ปกติเนี่ยนะครับแต่ต้องรอนิดนึงนะครับแล้วก็ทั้งซ้ายทั้งขวานี่คืออิ่มเต็มแล้วก็ดูเนียนเป็นธรรมชาติมากๆเลยเนาะ
ค่ะ
ก็งานศัลยกรรมของทาง Banana Clinic นะครับเสริมขมับตอนนี้ก็คือราคาจะอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับมีค่ายา 1,000 บาทนะก็มีอะไรก็สามารถทักมาปรึกษาได้นะครับส่งรูปมาปรึกษาก่อนได้เลยเนาะแอดมินตอบไวแน่นอนนะครับ
นะคะมาทำสวยนะคะ แล้วบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวัง confirm ค่ะว่าสวยครบจบที่ Banana Clinic นะคะ
อาจารย์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ